สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Auto Versus ที่เราจะมาเจาะลึกรีวิวข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ต่างๆของรถยนต์รุ่นใหม่ในตลาดพร้อมให้ความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมา ก่อนอื่นเลยถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Versus และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวรุ่นใหม่ๆสักคลิปเดียวในคลิปนี้เราจะพูดถึง สองพันยี่สิบห้า Toyota Sienna Hybrid รุ่นล่าสุดในตลาดครับ ในช่วงหลายปีมานี้ Toyota ได้ย้ำจุดขายของ Sienna ให้มาอยู่ในเส้นทางของไฮบริดแบบเต็มตัว กล่าวคือไม่มีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆเลยทุกคันใน สองพันยี่สิบห้า จะมาพร้อมระบบไฮบริดแบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า จุดเด่นสำคัญก็คือความประหยัดน้ำมัน ความนุ่มนวลในขับขี่และความอเนกประสงค์ในการใช้งานในครอบครัว ตัวรถดูภายนอกอาจไม่ได้ดึงดูดสายตาหนักมากนัก แต่ที่สำคัญคือการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นที่ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Sienna Hybrid กันก่อนครับ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ สี่ สูบขนาด สองจุดห้า ลิตรผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มีกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าระบบส่งกำลังเป็นระบบ อี ซี วี ที ที่ออกแบบมาให้ทำงานได้ราบรื่น สำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นค่าเริ่มต้น และมีตัวเลือกขับเคลื่อนทุกล้อ เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะเพิ่ม หรือใช้ในสภาพถนนที่มีฝนตกหรือหิมะสำหรับตัว เอ ดับเบิลยู ดี จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มชุดหนึ่งที่ขับเคลื่อนล้อหลัง โดยไม่ได้เพิ่มกำลังรวมแต่เสริมแรงขับเคลื่อนเมื่อจำเป็น เรื่องอัตราประหยัดน้ำมันเป็นจุดแข็งมากครับ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าจะให้ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ไมล์ต่อแกลลอน เอ็ม พี จี ทั้งทางในเมืองและทางไฮเวย์ ส่วนรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี จะมีตัวเลขในเมืองลดลงเล็กน้อยเป็นราว สามสิบสี่ เอ็ม พี จี และบนทางไฮเวย์ยังคงอยู่ใกล้เคียงกับรุ่น เอฟ ดับเบิลยู ดี ที่ สามสิบหก เอ็ม พี จี ในการทดสอบจริง Car and Driver ได้ทำการทดลองรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี และสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแม้ว่าจะไม่ใช่รถแข่งก็ตาม ส่วนการขับขี่ในเมืองระบบไฮบริดช่วยให้รถสามารถใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าเมื่อความเร็วต่ำหรือในช่วงที่หยุดนิ่งได้ ทำให้ประหยัดน้ำมันมากในสภาวะการจราจรติดขัด ด้านการตอบสนองของพวงมาลัยและการควบคุมตัวรถ Sienna รุ่นใหม่นี้ได้รับคำชมว่าให้ความคล่องตัวพอสมควรสำหรับรถมินิแวน แม้ตัวรถจะค่อนข้างใหญ่โดยมีรัศมีวงเลี้ยวประมาณ สามสิบเก้าจุดสอง ฟุตระบบควบคุมตัวรถ Body Control อยู่ในระดับที่น่าพอใจแต่เมื่อใช้ล้อขนาดใหญ่ เช่น ยี่สิบ นิ้ว ก็จะมีอาการรองรับแรงกระแทกและเสียงแทรกเข้ามามากขึ้น โดยรวมเรื่องความสบายในการขับขี่อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ไม่ถึงกับโดดเด่นที่สุดในกลุ่มมินิแวน ในแง่ขององค์การดีไซน์ภายนอกอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงสำหรับรุ่น สองพันยี่สิบห้า เพราะรุ่นก่อนหน้านี้ Sienna ได้รับการออกแบบในแนวสายลมโฉบเฉี่ยวยาวอยู่แล้ว จุดเพิ่มความแตกต่างปีนี้อยู่ที่ชุดล้อใหม่ โทนสีตัวถังใหม่และการตกแต่งภายในที่ปรับให้สดใหม่มากขึ้น ระบบกันชนด้านหน้าด้านหลังและกรอบกันชนอาจมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางดีไซน์ของ Toyota รุ่นใหม่ทั้งนี้ความโดดเด่นของ Sienna ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์มากเท่ากับการใช้งานจริง เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจุดเด่นสำคัญที่โตโยต้าโปรโมทสำหรับรุ่น สองพันยี่สิบห้า คือการอัปเกรดระบบมัลติมีเดียโดยในรุ่นย่อยสูงจะมีจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วในขณะที่รุ่นพื้นฐานจะลดลงเหลือ แปด นิ้วระบบใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless ซึ่งช่วยลดความยุ่งยากในการเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีพอร์ต ยู เอส บี ซี และที่ชาร์จไร้สายแบบ Gen ห้า ติดตั้งมาให้ในหลายรุ่นจุดเก็บของภายในรถมีเยอะมากทั้งช่องเก็บของใต้คอนโซลกลางพื้นที่วางแก้วจำนวนจุดวางแก้วกว่า สิบแปด จุดทั่วห้องโดยสาร สำหรับรุ่น Limited และ Platinum จะมีฟังก์ชันพิเศษที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในชีวิตครอบครัว เช่นระบบดูดฝุ่นในตัว Built-in Vacuum และ Fridge Box หรือระบบตู้เย็นเล็กในคอนโซลกลาง เพื่อเก็บเครื่องดื่มหรือของเย็นในขณะเดินทาง ความสามารถเหล่านี้ช่วยยกระดับความสะดวกสบายในการเดินทางโดยเฉพาะกับครอบครัวที่มีเด็กหรือของเยอะ ในเรื่องขององค์การออกแบบเบาะที่นั่ง Sienna ยังคงมี สาม แถวมาตรฐานสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เบาะแบบ เจ็ด ที่นั่ง ด้วยเบาะแถวกลางแบบ Captain's Chair หรือ แปด ที่นั่ง ใช้เบาะแถวกลางแบบเบาะยาว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเบาะแถวที่ สอง แม้จะไม่สามารถถอดออกได้เหมือนในบางคู่แข่ง แต่สามารถพับหรือหมุนเพื่อให้เข้าถึงแถวที่ สาม ได้สะดวก พื้นที่วางขาในแถวที่ สาม ถือว่าสบายสำหรับผู้ใหญ่ และมีจุดยึด top tether สำหรับเบาะนั่งเด็กครบทั้ง สาม จุด จุดที่อาจเป็นจุดอ่อนคือการเข้าถึงแถวที่ สาม เมื่อมีเบาะเด็กติดตั้งอยู่ อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยในการเลื่อน เบาะกลางหรือการหมุนพับ ความจุพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อพับเบาะแถว สาม ให้ราบ สามารถให้พื้นที่ได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสอง ลูกบาศก์ฟุต และถ้าพับเบาะแถวที่ สอง ให้สูงชิดกับเบาะหน้า ก็จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระรวมหลังเบาะแถวหน้าได้ถึงราว หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูกบาศก์ฟุต พื้นที่ในระดับนี้ถือว่าเพียงพอและตอบโจทย์การใช้งานทั่วไป แม้จะไม่ได้เยอะที่สุดในคลาสแต่แลกมากับระบบอื่น ๆ ที่ครบ ระบบความปลอดภัยใน สองพันยี่สิบห้า Sienna ก็ครบครันตามมาตรฐานโตโยต้ารุ่นใหม่เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมเลนระบบช่วยติดตามรถในจุดบอดระบบเตือนรถขณะถอยหลังและชุดมาตรฐานความปลอดภัยตาม Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยควบคุมกลางเลนสิ่งใหม่ที่โดดเด่นคือระบบ Advanced Rear Seat Reminder ซึ่งใช้คลื่นมิลลิเมตรเวฟเพื่อตรวจจับสิ่งมีชีวิตที่อาจถูกลืมไว้ในเบาะหลังหากมีการตรวจพบระบบจะส่งการแจ้งเตือนภายในรถรวมถึงสามารถส่งข้อความหรือโทรไปยังเบอร์โทรที่ตั้งไว้ได้ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงมีเสียงสะท้อนด้านลบบ้าง เช่นผู้ใช้บางคอมเมนต์ว่าภายในอาจไม่หรูหราเท่าคู่แข่งและระบบไฮบริดอาจมีเสียงรบกวนเมื่อเร่งหนัก บางรายบอกว่าแรงอาจไม่เพียงพอสำหรับการเร่งแซง แต่ก็ยังยอมรับว่าในชีวิตใช้งานจริง รถให้ความสะดวกสบายและประหยัดดี บางรีวิวผู้เขียนระบุว่าแม้ไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดในกลุ่มมินิแวนแต่ในฐานะรถครอบครัวที่ต้องการความประหยัดและความนุ่มนวล Sienna ทำได้ดีจุดที่ต้องยอมรับคือภายในอาจมีดีไซน์ธรรมดา ไม่ได้โดดเด่นแบบรถหรูแต่ฟังก์ชันหลายตัวชดเชยได้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Honda Odyssey หรือ Kia Carnival รุ่น สองพันยี่สิบห้า รุ่น Sienna มีจุดได้เปรียบเรื่องความประหยัดและการเป็นไฮบริดเต็มรูปแบบ ขณะที่ Odyssey ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบปกติ ส่วน Carnival เริ่มมีรุ่นไฮบริดเข้ามาแข่งขัน แต่ยังถูกวิจารณ์เรื่องประสิทธิภาพและราคาที่สูงกว่า จุดที่ Odyssey และ Carnival บางรุ่นเหนือกว่าคือความหรูหราในการตกแต่งภายในหรือบางฟีเจอร์เรื่องการพับเบาะที่ยืดหยุ่นกว่า แต่สิ่งเหล่านั้นก็มาพร้อมกับราคาที่สูงและค่าใช้จ่ายที่มากกว่าในระยะยาว ในแง่ของราคารุ่นพื้นฐานของ สองพันยี่สิบห้า Sienna เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งจะมีรุ่นย่อยหลายระดับจนถึงรุ่นสูงสุดแพลตินัมที่อาจอยู่ราว ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ขึ้นไปราคานี้อยู่ในกลุ่มมินิแวนระดับกลางถึงบน ขึ้นกับออปชันที่เลือกรุ่นย่อยกลางอย่าง เอ็กซ์ แอล อี ถือเป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างราคาและฟีเจอร์ที่เพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไป เรื่องการรับประกันโตโยต้าให้การรับประกันทั่วไป สาม ปีหรือ สามหมื่นหกพัน ไมล์ส่วนชุดขับเคลื่อนอยู่ที่ ห้า ปี และแบตเตอรี่ไฮบริดครอบคลุม สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไมล์ในบางภูมิภาค มาดูสรุปจุดแข็งและจุดอ่อนที่สำคัญของ สองพันยี่สิบห้า Sienna Hybrid กันครับ จุดแข็ง ประหยัดน้ำมันสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มมินิแวน ขับขี่นุ่มนวลในชีวิตประจำวัน ฟีเจอร์ใช้งานครบเช่นระบบดูดฝุ่น Fleetbox ระบบเตือนในเบาะหลัง ระบบความปลอดภัยครบถ้วน พื้นที่ภายในใช้งานได้จริงและมีช่องเก็บของเยอะ มีตัวเลือก เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับผู้ที่ต้องการกำลังเพิ่มหรือใช้งานในสภาพถนนไม่ดี จุดอ่อน สมรรถนะไม่หวือหวาสำหรับการแซงหรือเร่งกระชาก เสียงมอเตอร์ เครื่องยนต์อาจดังขึ้นเมื่อเร่งเต็มที่ การเข้าถึงแถวที่ สาม อาจยุ่งยากเมื่อติดตั้งเบาะเด็ก ภายในและวัสดุตกแต่งอาจไม่หรูหราเท่าบางคู่แข่ง เบาะกลางไม่สามารถถอดออกได้เหมือนบางรุ่นในคู่แข่ง โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Toyota Sienna Hybrid เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่มองหามินิแวนที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ต้องการความประหยัดและฟังก์ชันครบในรถครอบครัว ถ้าคุณไม่ได้มองหาพละกำลังจัดจ้านหรือความหรูเลิศขั้นสุด รถรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีมากทีเดียว ถ้าคุณอยากให้ผมทำรีวิวเปรียบเทียบกับ Hyundai Staria หรือ Kia Carnival หรือ Honda Odyssey ก็แจ้งมาได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Versus และกดกระดิ่งให้ได้รับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ